อย่าเหยียบหัวใครเพื่อปีนขึ้นไปข้างบน อำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากการสั่ง แต่ว่ามาจากความศรัทธาที่คนรอบข้างมีให้ บารมีไม่ใช่สิ่งที่สร้างได้ด้วยตำแหน่ง แต่ว่ามาจากความดีที่ทำให้คนอยากเดินตาม อย่าคิดว่าการโยนความผิดให้คนอื่น แล้วเก็บความดีไว้คนเดียว จะพาคุณไปได้ไกลนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ต่อให้คุณอยู่สูงแค่ไหน ถ้าไม่มีใครนับถือ ก็เหมือนยืนอยู่คนเดียวในที่ที่ว่างเปล่านั่นแหละครับ เวรกรรมมันอาจจะไม่รีบนะ แต่ว่าแม่งมาตรงเวลาเสมอแหละ ชีวิตมันมีขึ้นก็ต้องมีลงครับ ยศ ตำแหน่ง ชื่อเสียง ล้วนเป็นสิ่งสมมุติ ไม่มีใครถือไว้ได้ตลอดหรอกครับ อยากให้คนรัก ไม่ใช่ด้วยการเอาใจ แต่อยากให้เขารักเราจากใจจริง เพราะว่าคุณเป็นคนที่เข้าไปนั่งอยู่ในใจเขา ไม่ใช่แค่ไปนั่งอยู่บนหัวโต๊ะ